คือกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศค่ะสำคัญค่ะเพราะว่าเหมือนจะเป็นแม่บทในการทำกฎหมายอื่นๆด้วย
รัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ เวลาออกกฎหมายอื่นๆนะคะ มันก็ต้องอิงมาจากรัฐธรรมนูญไม่ให้ขัด
อ๋อหนูก็คิดว่าเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศอะค่ะ
เป็นกฎหมายที่สูงสุดของประเทศที่ทุกคนต้องปฏิบัติตาม ถ้าเกิดไม่มีรัฐธรรมนูญคนก็จะแบบทำอะไรก็ได้ โดยที่ไม่เป็นไปตามกฎ ก็จะเป็นละเมิดสิทธิของคนอื่น
รัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มีการประกาศใช้อยู่ในปัจจุบัน เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ บทบัญญัติใดของกฎหมาย กฎ หรือข้อบังคับ หรือการกระทำใด ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ บทบัญญัติหรือการกระทำนั้น เป็นอันใช้บังคับมิได้ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของรัฐธรรมนูญที่ถือเป็นหลักประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชนแต่จากผลสำรวจเรื่องความรู้เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ พบว่าประชาชนกว่าร้อยละ ห้าสิบจุดหก ยังไม่ทราบว่ารัฐธรรมนูญคืออะไร ในขณะที่มีเพียงร้อยละ สิบจุดห้า ตอบว่าเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ ผลสำรวจดังกล่าวทำให้เกิดคำถามว่าประชาชนยังไม่ตระหนักถึงความสำคัญของรัฐธรรมนูญใช่หรือไม่
สาเหตุส่วนใหญ่น่าจะเกิดจากการที่ประชาชนทั่วไปจะหยิบรัฐธรรมนูญมาเปิดอ่านทำความเข้าใจ หรือหยิบไปใช้ในเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสไม่มากนักนะครับ ก็เลยมองว่ารัฐธรรมนูญนั้นเป็นเรื่องที่ ไกลตัวห่างจากตัว ทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญเนี่ยล้วนเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราในทุกด้านนะครับ หน้าที่ของรัฐบาล การเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม ศาล ที่ถูกออกแบบไว้ในรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับจะเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราในทางใดทางหนึ่งนะครับ
แม้ว่าประเทศไทยจะมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึงปัจจุบันนับรวม ยี่สิบ ฉบับ ซึ่งแต่ละฉบับนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงมากมายทางการเมือง หลายฉบับถูกร่างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น แต่พอใช้ได้สักระยะหนึ่งกลับถึงทางตัน หรือเกิดข้อบกพร่องในตัวรัฐธรรมนูญจนเป็นเหตุให้ต้องมีการล้มล้างพร้อมกับช่วงเวลาของประชาธิปไตยที่ต้องหยุดชะงักไป แต่สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงคือ ประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจ และตระหนักถึงสาระสำคัญของรัฐธรรมนูญ บทบาทสิทธิ หน้าที่ และเสรีภาพของพลเมือง อันเป็นรากฐานสำคัญของการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่เข้มแข็งและมั่นคงอย่างแท้จริง
ห้องเรียนรัฐธรรมนูญของเราวันนี้นะครับเป็นตอนแรก เราจะเรียนกันเรื่องความหมายของรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญคืออะไร และทำไมต้องมีรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งตั้งแต่วันที่ หก เมษายน สองห้าหกศูนย์ ที่ผ่านมานะครับประเทศไทยก็มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับเป็นฉบับถาวรที่มาแทนฉบับชั่วคราว ฉบับนี้ก็เป็นฉบับที่ ยี่สิบ นะครับเอาละเราจะมาเรียนรัฐธรรมนูญกันเนี่ยก็ต้องมีรัฐธรรมนูญนะครับเราแค่ใช้โทรศัพท์มือถือของเราครับสมาร์ทโฟนหยิบขึ้นมาเลยครับดาวน์โหลดเลยครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับพุทธศักราช สองห้าหกศูนย์ นะครับเราสามารถที่จะดาวน์โหลดลงมา
ครับ
นะครับแล้วจะได้ตัวรัฐธรรมนูญที่ตรงกับที่ประกาศจริงๆเลย
ครับผม
อ่ะแล้วเราจะเรียนกันด้วยการเปิดรัฐธรรมนูญโดยดูจากในมือถือครับอ่ะเรียบร้อยไหมครับ
ครับ ดาวน์โหลดเรียบร้อยครับอาจารย์
เรียบร้อยค่ะอาจารย์
อ่ะรัฐธรรมนูญคืออะไรคือคำถามแรกของผมธนพรรัฐธรรมนูญคืออะไร
รัฐธรรมนูญก็คือกฎหมายแม่บทของกฎหมายทั้งปวงใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าก็ตอบได้ดีนะครับรัฐธรรมนูญก็จะเป็นกฎหมายแม่บทใช่ไหมเป็นแม่หมายความว่าอะไรก็จะมีลูกออกมา
ครับ
กฎหมายลูกคือจะออกมายังไงก็เป็นไปตามที่กฎหมายแม่เขียนไว้อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ธีรวัฒน์ล่ะรัฐธรรมนูญคืออะไรครับ
ผมเห็นมาตราห้าของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันหรือเปล่าครับ
อ่าดีมากทุกคนดูมาตราห้าธีรวัฒน์อ่านสิครับมาตราห้าเขียนว่ายังไง
มาตราห้ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ บทบัญญัติใดของกฎหมาย กฎหรือข้อบังคับ หรือการกระทำใด ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ บทบัญญัตินั้น หรือการกระทำนั้นเป็นอันใช้บังคับมิได้ครับ
ครับรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ทุกฉบับเลยนะครับว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนะครับกฎหรือข้อบังคับหรือบทบัญญัติใดจะขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เป็นโมฆะหมดนะครับรัฐธรรมนูญเขาเขียนไว้ครับว่าเขาเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเอาละนั่นคือความหมายรัฐธรรมนูญใช่ไหมกฎหมายสูงสุดของประเทศ
แต่หนูยังสงสัยนิดนึงค่ะอาจารย์ คือถ้ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศจริง ทำไมเราถึงมีการยกเลิก มีการรัฐประหารเพื่อยกเลิกรัฐธรรมนูญกันมาแล้ว ตอนนี้ก็ฉบับที่ ยี่สิบ แล้วนะคะอาจารย์
คือพิมพ์ดาราคือสงสัยใช่ไหมว่าถ้าเกิดรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดจริงเนี่ยทำไมประกาศของคณะรัฐประหาร
ใช่
ถึงสามารถยกเลิกรัฐธรรมนูญได้
ใช่ค่ะ
เพราะถ้าหากเป็นกฎหมายสูงสุดจริงเนี่ยการจะมายกเลิกด้วยประกาศของคณะบุคคลผู้ยึดอำนาจเนี่ยมันก็น่าจะทำไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ธนพรล่ะคิดว่ายังไง
หนูคิดว่าเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เคารพรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศหรือเปล่าคะอาจารย์
อืมตอบได้ดีนะครับถ้าหากว่าพวกเราเคารพรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศจริงรัฐธรรมนูญมันก็ต้องเป็นกฎหมายสูงสุดสิที่ผ่านมาที่ไม่ประสบความสำเร็จแล้วมีน้ำมูลมาก นะครับก็อาจจะเป็นเพราะอย่างที่ธนพรตอบนะครับคือพวกเราไม่ยอมรับนับถือมันอย่างแท้จริงว่าเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศใช่ไหมครับ
อย่างที่เพื่อนได้บอกไปครับอาจารย์ว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายแม่บทเป็นกฎหมายสูงสุดแล้วมันมีความจำเป็นต่อชีวิตคนเรายังไงบ้างครับอาจารย์
ความหมายของประชากรคือทำไมถึงต้องมี
ใช่ครับอาจารย์
รัฐธรรมนูญใช่ไหม
ทำไมเราต้องมีครับอาจารย์
มันจำเป็นยังไงต่อการอยู่ในสังคม
ครับ
ต่อการทำมาหากิน
ใช่ครับอาจารย์
ต่อวิถีชีวิตของเราใช่ไหมอ่ะคำถามผมง่ายๆนะครับเอ่อเรามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้ไหม
ได้ครับอาจารย์
ได้ค่ะ
เป็นเรื่องธรรมดานะครับเช่นถ้าผมเขียน เอ่อเลขหก ในในกระดาษเนี่ยนะครับผมหันไปทางนี้คชากรกับธนพรเห็นเป็นเลขหกถูกไหม
ครับ ถูกครับอาจารย์
ส่วนธีรวัฒน์กับพิมนาเห็นเป็นเลขอะไร
เป็นเลขเก้าค่ะอาจารย์
ตกลงใครถูกใครผิดอ่ะ
ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด
อ่าใช่ไหมครับคือเราถึงเรียกว่าความเห็นไง
ครับ
คืออยู่ด้านหนึ่งหรือมุมหนึ่งมันก็เห็นอย่างหนึ่ง ทีนี้การอยู่ร่วมกันมันถึงต้องมีกติกา แล้วเราขัดแย้งกันได้ไหม
ได้
คือจากเห็นต่างจะกลายเป็นขัดแย้งถ้ามันเถียงกันหรือใช้กำลังเข้าตัดสินปัญหาผมถามว่าในการตัดสินว่าเรื่องนี้เป็นเลขหกหรือเลขเก้าเนี่ยเราควรตัดสินด้วยการใช้กำลังไหม
ไม่
ไม่ครับ
ไม่ควรไงก็ต้องว่ากันตามกติกาใช่ไหมครับเหมือนกับการแข่งขันฟุตบอล
ควร
ธีรวัฒน์คิดว่าทำไมฟุตบอลถึงแข่งกันได้ฟุตบอลนี่คือขัดแย้งกันถูกไหม
ครับ
เพราะทั้งสองทีมเนี่ยแข่งกันเนี่ยต้องการชนะทั้งคู่
ใช่ครับ
แต่ทีมชนะมีได้แค่ทีมเดียว นะครับทีมหนึ่งเตะเข้าโกลอีกทีมหนึ่ง ทีมเตะเข้าก็ได้ประโยชน์ ส่วนทีมที่ถูกเตะเข้าก็เสียประโยชน์ ว่าง่ายคือประโยชน์ของฝ่ายหนึ่งเป็นโทษกับอีกฝ่ายหนึ่ง คือความขัดแย้งเนี่ยมันตรงข้ามกันเลยนะ
ครับ
ทำไมถึงเตะบอลกันได้ที่ขัดทั้งทั้งที่ขัดแย้งกันขนาดนี้
เพราะว่าการแข่งขันมีกติกาในการแข่งขันครับแล้วก็ผู้เล่นทุกคนก็ทำตามกติกา
อ่าตอบได้ดี เห็นไหมครับฟุตบอลคือตัวอย่างไงเราจะเห็นต่างหรือขัดแย้งกันแค่ไหนไม่ใช่ปัญหาเลย
ครับ
ไม่ต้องฆ่ากันถ้าเรา เตะบอลกันตาม
กติกา
กติกา
ค่ะนอกจากกติกาแล้วเนี่ยหนูคิดว่าเราก็ต้องเคารพการตัดสินของกรรมการด้วยนะคะเพราะอย่างท้ายที่สุดแล้วถึงเราไม่เห็นด้วยกับผลการตัดสินอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมีกติกาแล้วเราเคารพกติกาการฟุตบอลมันถึง มีแล้วก็เกิดขึ้นได้
เออตอบได้ดีนะครับคือแม้ว่า เราอาจจะไม่เห็นด้วย
ครับ
นะครับ กับคำตัดสินของกรรมการ
ครับ
แต่ต้องยอมรับ
ใช่
แม้ว่าจะไม่เห็นด้วยอตอบได้ดีถ้าหากว่ากรรมการตัดสินแล้วเราไม่เห็นด้วยและไม่ยอมรับเนี่ย ฝ่ายที่ตัดสินถูกตัดสินให้แพ้หรือให้ถูกลงโทษเนี่ยหรือต้องให้ใบแดงถูกตั้งเตะลูกโทษ ถ้าไม่ยอมรับขึ้นมาจะเตะบอลกันต่อได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ นะครับดังนั้นต่อให้ กรรมการเนี่ย เราไม่เห็นด้วยแต่ก็ต้องยอม
ครับ
ถ้าต้องการจะเตะบอลกันต่อไปโดยไม่ตีกัน
ครับ
นะครับหรือไม่ฆ่ากัน นี่คือพื้นฐานครับการอยู่ร่วมกันต้องมีกติกา
ครับ
นะครับเพราะว่าความขัดแย้งเป็นเรื่องธรรมดา นะครับเหมือนกับ ธีรวัฒน์ ไปซื้อของในตลาด ธีรวัฒน์ก็อยากซื้อของราคา ถูก นะ
ครับ
ส่วนคชากรเป็นคนขายก็อยากขาย
ขายแพงๆครับอาจารย์
ขายแพงขัดแย้งไหมเนี่ย ขัดแย้งกัน
อาจารย์ครับแล้วอย่างที่เพื่อนบอกครับว่าจำเป็นต้องเคารพกติกาในการเล่นฟุตบอลกันครับแล้วทำไมนักผู้เล่นถึงยังมีการทำฟาวล์กันในเกมอะครับอาจารย์
อ๋อ คำถามคือถ้าหากว่าการแข่งฟุตบอล ที่แข่งกันได้เพราะเคารพกติกาแต่การดูบอลเราจะเห็นว่าจะมี
ครับ ยังมีการสกัดมิใช่ครับ
บางทีการทำฟาวล์ แล้วการทำฟาวล์เพราะเผลอเป็นเป็นเทคนิคด้วยเป็นแท็กติกด้วยเป็นตั้งใจทำเลยใช่ไหม
เป็นความตั้งใจด้วยบางทีครับ
เอางี้ พอกรรมการตัดสินแล้วเนี่ยเช่นยกใบเหลืองใบแดงเนี่ยอย่างที่ธนาพรว่าเนี่ยนักบอลทำยังไงครับไปด่ากรรมการได้ไหม
ครับ
ไปต่อยกรรมการได้ไหม
ที่จริงก็ไม่ควรทำ
ครับ
นักบอลต้องทำยังไง
เขาก็ต้องยอมรับ
ยอมรับใช่ไหมครับจะใบเหลืองใบแดงตั้งเตะก็ต้องยอมรับไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่
การตัดสิน
ไว้ง่ายคือว่า ทำผิดกติกาได้ครับ
ครับ
แต่ต้องยอมรับผล
ครับผม
ของการทำผิดกติกา นะครับเราถึงจะอยู่ร่วมกันได้ภายใต้กติกา
ครับ
นะครับหลักก็คือว่า เราจะขัดแย้งแตกต่างกันแค่ไหน เราสามารถอยู่ร่วมประเทศกันได้
ครับ
ถ้าว่ากันตาม
กติกา
ตามกติกา
กติกานะครับเราต้อง เล่นกันตามกติกาถ้าหากว่าละเมิดขึ้นมาก็ต้องยอมรับผลแม้ว่าเราจะไม่เห็นด้วยก็ต้องยอมรับหรือแม้กระทั่งกติกาไม่เห็นด้วยก็ต้องยอมรับนะว่านี่มันคือกติกา
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องหาทางไปแก้กันถ้าไม่เห็นด้วยอ่ะกติกานี้ไม่ดี แต่กติกาตอนนี้เป็นแบบนี้ไงก็ต้องเล่นกันตามกติกาแล้วหาทางแก้กติกากันไป นะครับ ไว้ง่ายเนี่ยนะครับนี่คือพื้นฐานเลยครับของรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญคือ กติกา
ครับ
ของสังคมครับ กติกาที่เป็นกฎหมายสูงสุด เพราะอะไรครับก็เพราะว่ากติกาเนี่ยจะบอกว่ากฎหมายลูก คือพระราชบัญญัติต่างๆจะออกมาอย่างไร
ครับ
อ่ะถ้ามีสองสภาเรามีสองสภาใช่ไหมครับก็ต้องเข้าสภาไหนก่อน
ครับ
ในนี้ก็บอกว่าเข้าสภาผู้แทนราษฎรก่อน
ครับ
แล้วค่อยมา
ที่สภา
วุฒิสภาแล้วขั้นตอนในการทูลเกล้าประกาศใช้ต้องทำยังไงอย่างเงี้ยนะครับก็จะเขียนไว้หมดเอาแล้ว
ครับ
สมาชิกสภา มาจากไหนล่ะมาจากการเลือกตั้งระบบอะไรก็อยู่ในนี้
ครับ
ใช่ไหมครับแล้ววุฒิสภาล่ะ มาจากไหนยังไงก็อยู่ในนี้
ครับ
นะครับนี่แหละครับก็คือกติกาเอาแล้วศาลล่ะคือกรรมการ ศาลหรือฝ่ายตุลาการคือกรรมการตัดสินถูกไหมครับรัฐธรรมนูญก็คือกติกาฟุตบอล
ครับ ครับ
เล่นกันตามกติกาคนเขียนกติกาคือฝ่ายนิติบัญญัติ
ครับ
คนตัดสินก็คือศาลกรรมการก็คือ ตุลาการนะครับนั่นเองก็จะเขียนว่าแล้วฝ่ายศาลมันยังไงล่ะ
ครับ
นะครับ ทั้งหมดเนี่ย นะครับมันคือกติกานั่นเองนะครับในการปกครอง ประเทศในการอยู่ร่วมกัน นะครับในสังคม
อาจารย์คะหนูขอย้อนกลับไปถามนิดนึงค่ะตอนต้นที่อาจารย์บอกว่ารัฐธรรมนูญของเราเนี่ย โดยมากแล้วเนี่ยก็จะถูกฉีกหรือว่าถูกบัญญัติโดยคณะรัฐประหาร บ่อยครั้งนะคะแล้วทำยังไงล่ะคะรัฐธรรมนูญของเราเนี่ยถึงจะไม่ถูกฉีกหรือถูกยกเลิกอย่างง่ายดาย
สมัยนี้เขาเรียกว่ายั่งยืนนะครับทำอย่างไร
ครับ
อ๋อ
ให้รัฐธรรมนูญไทยมันยั่งยืน
ทำอย่างไรให้รัฐธรรมนูญไทยยั่งยืน
นะ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับถาวร
ครับ
นะครับมาแทนที่ฉบับชั่วคราวสองห้า
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ครับ
นะครับ ผมถามว่า รัฐธรรมนูญถาวรฉบับนี้ มันจะถาวรไหม
ก็ถ้าการเมืองยังเป็นอย่างนี้ก็ยังไม่แน่ใจครับ
เออแล้วถามว่าแล้วเราจะอยู่กันแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน ต้องวนเวียนกันไปมาร่างใหม่มีปฏิวัติเลือกตั้ง มีประท้วงบ้าง นะครับยึด สถานที่ต่างๆบ้างแล้วก็มีปฏิวัติฉีกรัฐธรรมนูญร่างใหม่ถามว่าเราอยู่นี่ไปนานแค่ไหนคำถามของธนพรคือทำยังไงใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ความจริงแล้วเนี่ยการเมืองไทยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็เหมือนการแข่งขันฟุตบอลที่นักบอลไม่ค่อยเคารพกติกา นะครับก็มีการเล่นตุกติกผิดกติกาพอกรรมการตัดสิน ก็ไม่ค่อยยอมรับคำตัดสินของกรรมการ นะครับบางทีไปด่ากรรมการ ก็มี ทำท่าจะต่อยกรรมการก็มีแต่กรรมการบางคนก็มีนะครับที่บางครั้งก็ไม่ตัดสินตามกติกาก็มี
ครับ ครับ
สุดท้ายครับนักบอลก็เริ่มตีกันคนดูก็เริ่มตีกัน แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ฝ่ายรักษาความปลอดภัยของสนามเขาก็มา ยุติการแข่งขันไง
ครับ
แล้วเป็นแบบนี้มาสิบสามครั้งแล้ว
ครับ
ถ้าหากนักบอลเตะบอลกันเป็นคนดู ดูบอลกันตามกติกา
ครับ
นะครับทหารก็จะมาไม่มายุ่ง ได้หรอก ของเรานี่นะครับในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย พอคนดูเห็นว่า ทีมบอลตัวเองทำท่าจะแพ้ คนดูซึ่ง มีสองสีนะครับมีสีเหลืองกับสีแดง
ครับ
แล้วก็มีฝ่ายกลางๆอีกนี่นะครับพอคนดูเห็นทีมบอลตัวเองจะแพ้คนดูทำไงครับ ลงมาม็อบปิดสนามไง
ครับ
แล้วก็ทำแบบนี้กันทั้งสองข้าง สุดท้ายเนี่ย ฝ่ายรักษาความปลอดภัยของสนามก็เห็นว่าจะไปกันต่อไม่ได้จะฆ่ากันเขาเห็นว่าแบบนั้นเขาก็เลย แก้ปัญหาตาม ความถนัด
อืม
และความเคยชิน
ครับ
ที่ผ่านมาเพราะที่ผ่านมาก็แก้กันแบบนี้
ครับ
ก็ใช้แบบนั้นอีก นะครับก็คือ เลิกรัฐธรรมนูญ แล้วมาร่างกันใหม่
ครับ
คำถามผมนะครับก็คือว่า นักศึกษาคิดว่าการแข่งขันฟุตบอลของเราเนี่ยหรือการเมืองไทยที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
นะครับถ้าจะตอบคำถามว่าทำไงให้ยั่งยืนนะให้ไม่ยกเลิกอีก ไม่ล้มเหลวอีกนั่นเองเนี่ย
ครับ
ก็ต้องวิเคราะห์หาสาเหตุให้เจอครับปัญหาเกิดจากคนไม่เคารพกติกาแต่เรากลับไปยกเลิกกติกาแล้วมาร่างใหม่
อืม
นี่คือสาเหตุครับทำไมรัฐธรรมนูญไทยถึง ได้มีมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งคชากรก็บอกว่าไม่อยากซื้อแล้ว
ครับ
นะเพราะซื้อไปก็เดี๋ยวต้องซื้อใหม่ต้องเปลี่ยนใหม่อีก
เดี๋ยวอาจจะต้องซื้อใหม่อีกครับอาจารย์
ดังนั้นความยั่งยืนของ รัฐธรรมนูญ ก็ง่ายๆเลยครับ จากนี้ไปก็เตะบอลกันให้เป็น เล่นกันตามกติกา กติกาดีไม่ดีก็แก้ไข กันได้แต่ต้องว่ากันตามกติกา
ครับ
นะครับ ง่ายๆเลยครับก็ยึดถือมันว่าเป็นกฎหมายสูงสุดในการอยู่ร่วมกันของเราตรงไหนไม่ดีไม่เห็นด้วยก็แก้ไขไป นะครับเพียงแค่นี้เนี่ย นะครับรัฐธรรมนูญก็จะไม่ถูกฉีกอีกแล้ว
ครับ
แล้ว จำเป็นไหมครับว่ารัฐธรรมนูญต้องอยู่ในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเท่านั้นครับ
ถามได้ดีนะครับเอ่อ เมื่อกี้ ฟังผมตอบไปคล้ายกับว่ารัฐธรรมนูญเป็นเรื่องของประชาธิปไตยเท่านั้นใช่ไหม
ครับ
ความจริงเรื่องประชาธิปไตยยังไม่ได้พูดถึงนะจะได้พูดต่อไป รัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีเฉพาะแต่ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยไม่พิมพ์นารา
ไม่นะคะอาจารย์เพราะว่าอย่างหนูก็เคยได้ยินมาว่าประเทศที่เป็นเผด็จการอย่างเกาหลีเหนือเขาก็มีรัฐธรรมนูญใช้
เออความจริงแล้วนะทุกประเทศมีรัฐธรรมนูญหมดนะครับ เพราะรัฐธรรมนูญคือกติกา
ครับ
นะครับในการปกครองประเทศ การมีรัฐธรรมนูญเนี่ย นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อน เขาก็อยากให้มีกติกาในการควบคุมผู้มีอำนาจว่าต้องอยู่ใต้กติกาใช่ไหมครับในตอนเริ่มต้นของการเรียกร้อง รัฐธรรมนูญเนี่ย เขาคือเรียกร้องเพื่อให้มีกติกามาควบคุม นะครับมาควบคุมนักบอลมาควบคุมกรรมการ นะครับดังนั้นในตอนแรกเนี่ย จึงพูดกันแค่ว่าเรียกร้องรัฐธรรมนูญ นะครับแต่พอต่อมาเนี่ยรัฐธรรมนูญก็กลายเป็นของซึ่งมีทุกประเทศแล้วเนี่ย ประเทศที่เป็นเผด็จการก็ มีรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับประเทศรัสเซียสมัยที่เป็น ระบอบคอมมิวนิสต์นะครับเผด็จการเนี่ยก็มีรัฐธรรมนูญประเทศเกาหลีใต้เป็นประชาธิปไตยมีรัฐธรรมนูญเกาหลีเหนือเผด็จการก็มีรัฐธรรมนูญ
ครับ
งั้นตอนนี้รัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกครับ ว่าปกครองด้วยระบอบอะไรเพราะมันคือกติกาในการปกครองประเทศซึ่งจะเป็นระบอบอะไรก็ได้
ครับ ครับอาจารย์ครับแล้วเป็นอย่างนี้แล้วรัฐรัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตยมันมีความต่างกับในระบบเผด็จการหรือเปล่าครับ
คำถามของคชากรเนี่ยก็คือว่า แล้วอะไรใช่ไหม ที่ทำให้รัฐธรรมนูญฉบับหนึ่งเป็นประชาธิปไตย
ครับ
หรือไม่เป็นประชาธิปไตยต้องดูยังไง
ใช่ครับ
ความจริงเรื่องนี้คือเรื่องหลักการพื้นฐานครับ ของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย นะครับซึ่งก็ต้องถามกันต่อด้วยนะ ว่า แล้วจำเป็นไหมที่ประเทศไทยต้องปกครองด้วยระบอบ ประชาธิปไตย
ครับ
แต่ถ้าหากว่าต้องการให้ประเทศไทย ปกครองด้วย ระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ก็ต้องเอาหลักการพื้นฐานของประชาธิปไตยเนี่ยมาใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญ
ว่าง่ายๆคือรัฐธรรมนูญจะเป็นประชาธิปไตยหรือไม่ไม่ได้อยู่ที่ว่า มันถูกเรียกว่ารัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับแต่อยู่ที่ว่า
มีหลักการของประชาธิปไตยอยู่
มีหลักการของประชาธิปไตยอยู่ในนั้นหรือไม่นะครับวันนี้เราก็เข้าใจนะครับว่ารัฐธรรมนูญคือกติกา ในการอยู่ร่วมกัน นะครับของพวกเรา ในประเทศเดียวกัน นะครับจะขัดแย้งแตกต่างอะไรก็ไม่มีปัญหา ถ้าเราว่ากันตามกติกา นะครับส่วนในข้อที่ว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยต้องเป็นประชาธิปไตยหรือเปล่าก็อยู่ที่ว่าต้องตอบคำถามก่อนครับว่าเราคิดว่าประเทศไทยต้องปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยหรือไม่ ถ้าคิดว่าประเทศไทยต้องปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย นะครับหรือทำไมต้องประชาธิปไตย นะครับถ้าตอบได้ก็เอา หลักการพื้นฐานของประชาธิปไตยนะครับมาใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญ นะครับวันนี้เราก็จบ ตอนแรกของเรานะครับห้องเรียนรัฐธรรมนูญเพียงเท่านี้